เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ให้การต้อนรับ นาวาเอกหญิงวิยดาทุมมานนท์ และคณะ จากสำนักงานตรวจสอบภายใน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เดินทางมาตรวจสอบผลการดำเนินงานจ้างซ่อมยุทโธปกรณ์ของหน่วยงานที่รับผิดชอบประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด การตรวจสอบครั้งนี้ครอบคลุมหลายด้าน อาทิ การรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับผลการดำเนินงาน และนโยบายการซ่อมยุทโธปกรณ์ การตรวจสอบเอกสารการจัดจ้างและการเบิกจ่ายงบประมาณ การตรวจสอบยุทโธปกรณ์ในหน่วย และพื้นที่ปฏิบัติงานจริง การตรวจสอบสภาพชิ้นส่วนอะไหล่ และมาตรฐานการบำรุงรักษา การลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการที่ดำเนินการซ่อมบำรุง การตรวจสอบในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้การซ่อมยุทโธปกรณ์เป็นไปตามมาตรฐาน มีประสิทธิภาพ และเกิดความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณ ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพของหน่วยงาน ในการปฏิบัติภารกิจตามแนวทางของกองบัญชาการกองทัพไทย ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบโทวิชาญแสงสี เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่